กองทุนเนี่ยควรจะมีหน้าที่เป็นโชคอัพนะครับโชคอัพเนี่ยก็คงเข้าใจคือลดแรงกระแทก นะครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นยาสามัญประจำบ้านที่ใช้เป็นระยะเวลานานๆซึ่งอันนั้นคงไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็เรื่องของการผลิตที่ไม่ต่อเนื่องที่มันมีการลดการผลิตลงมาเนี่ย ตรงนี้ควรจะมีบทลงโทษนะครับ เพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยการผลิตที่ปล่อยไปตามมีตามเกิดแล้วก็ไม่มีการลงทุนเพิ่มเนี่ยก็จะทำให้ประเทศเสียหายคราวที่แล้วเนี่ยเสียหายไปประมาณ 180,000 ล้านบาทนะครับ ได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของราคาพลังงานอันนี้อาจจะไปซ้ำกับท่านที่อภิปรายไปก่อนหน้านี้ นะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นหลักการครับก็คือการลดราคาพลังงานเนี่ยควรจะเกิดจากการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยการแข่งขัน นะครับไม่ใช่การลดโดยการอุดหนุนจากรัฐบาลซึ่งไม่ยั่งยืน แล้วก็เป็นภาระของประเทศในระยะยาว ตัวอย่างตัวนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะยกตัวอย่างว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องน้ำมันเนี่ยนะครับน้ำมันดีเซลเนี่ย มีการเอาเงินจากกองทุนน้ำมันมาอุดหนุนอยู่ ในปัจจุบัน วันนี้เนี่ยนะครับ6 ลิตรละ6.83 บาท ในขณะที่เก็บเงินจากน้ำมันเบนซินเนี่ยลิตรละ2.80 บาท ไอ้ความแตกต่างตรงนี้เนี่ยนะครับมันทำให้เกิด การบิดเบือนโครงสร้างราคาของพลังงาน ซึ่งไม่ควรจะให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อยู่เป็นระยะเวลานานๆเพราะว่ามันจะทำให้เกิดการบิดเบือนการใช้พฤติกรรมการใช้ของผู้บริโภคนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็นประเด็นนะครับ ประเด็นที่2คือหากจำเป็นต้องอุดหนุนเนี่ยก็ควรจะอุดหนุนเฉพาะกลุ่มที่มีความจำเป็นจริงๆนะครับผู้มีรายได้น้อยนะครับ ผู้ที่จะต้องมีการแข่งขันกับต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็อุดหนุนเป็นการชั่วคราว นะครับแล้วยกเลิกทันทีเมื่อเหตุแห่งความจำเป็นนั้นหมดไป กองทุนเนี่ยควรจะมีหน้าที่เป็นโชคอัพนะครับโชคอัพเนี่ยก็คงเข้าใจคือลดแรงกระแทก นะครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นยาสามัญประจำบ้านที่ใช้เป็นระยะเวลานานๆซึ่งอันนั้นคงไม่ถูกต้องนะครับ ประเด็นถัดไปคือควรปรับโครงสร้างราคาพลังงานให้มีเหตุผลโปร่งใสตรวจสอบได้ แล้วก็เผยแพร่ต่อสาธารณชนอย่างต่อเนื่องนะครับจริงๆประเด็นนี้เนี่ยเป็นการช่วยทางรัฐบาลแล้วก็ช่วยทางกระทรวงพลังงานเองนะครับเพราะอะไรฮะเพราะว่ามันเป็นการป้องกันการเกิดเรื่องของ fake news นะครับปัจจุบันจะเห็นมี fake news เยอะนะครับเรื่องของ ราคาพลังงานเรื่องของการผูกขาดพลังงานต่างๆเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับจะเป็นยันที่จะช่วยป้องกันนะครับแล้วก็อธิบายให้สาธารณชนเป็นเข้าใจในเรื่องของราคาพลังงานโครงสร้างราคาพลังงาน ประเด็นสุดท้ายเรื่องของราคาพลังงานนะครับก็คือควรจะมีเวทีสะท้อนความเห็นของผู้ใช้พลังงานทุกกลุ่ม เพื่อให้สามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็ปรับปรุงนะครับแนวทางการดำเนินงานของด้านพลังงานของรัฐเป็นระยะระยะ นะครับก็คงจะทราบดีนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยถ้ามีเวทีตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถรับฟังความเห็นจากรอบด้าน คือปัจจุบันเนี่ยก็จะมีความเห็นโดยเฉพาะจากทางหน่วยงานรัฐแล้วก็กลุ่มทุนพลังงานเป็นหลักเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ มีการปรับปรุงในส่วนนี้นะครับ ประเด็นถัดไปเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการพลังงานนะครับ สไลด์ถัดไปครับโอเคสไลด์นี้นะครับ ประเด็นแรกของเรื่องของการบริหารจัดการพลังงานก็คือควรจะมีการทบทวนศึกษาทบทวนเงื่อนไขการให้สิทธิ์สำรวจและผลิตปิโตรเลียมนะครับโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงผู้รับสัญญา เพื่อให้การผลิตต่อเนื่องแล้วก็ไม่กระทบต่อปริมาณการผลิต อันนี้คงเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าแหล่งเอราวัณที่เรามีปัญหามาในช่วงที่ผ่านมา ในช่วงที่ผ่านมามีการประมูลใหม่แล้วก็มีการเปลี่ยน ผู้รับสัญญาปรากฏว่าพอผู้รับสัญญาไม่ใช่รายเดิม การผลิตก็ลดลงนะครับจากประมาณ1,000 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันลงมาเหลือประมาณ200ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน ซึ่งกระทบมากนะครับเมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้คิดว่ามันกระทบมากเท่าไหร่เพราะว่าขาดเท่าไหร่แล้วก็มีการนำเข้า LNG หรือก๊าซธรรมชาติเหลวเข้ามา แต่บังเอิญครับว่าเราไปนำเข้าในขณะที่มีเหตุการณ์เรื่องของยูเครน แล้วก็รัสเซีย ราคาพุ่งทะลุฟ้าเลยครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเหตุที่เกิดขึ้นซึ่งผมก็ไม่อยากจะว่าไปโทษว่าเป็นความผิดของใครนะครับแต่ว่ามันควรจะเป็นบทเรียน ว่าในการต่อสัญญาหรือว่าเปลี่ยนผู้รับสัญญาในครั้งต่อไปเนี่ยควรจะมีการวางแผนไว้ล่วงหน้า แล้วก็เรื่องของการผลิตที่ไม่ต่อเนื่องที่มันมีการลดการผลิตลงมาเนี่ย ตรงนี้ควรจะมีบทลงโทษนะครับ เพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยการผลิตที่ปล่อยไปตามมีตามเกิดแล้วก็ไม่มีการลงทุนเพิ่มเนี่ยก็จะทำให้ประเทศเสียหายคราวที่แล้วเนี่ยเสียหายไปประมาณ 180,000 ล้านบาทนะครับด้วยราคาพลังงานที่เพิ่มขึ้น ข้อที่2นะครับ ควรใช้การให้สิทธิตามรูปแบบสัญญาแบ่งปันผลผลิตเป็นโอกาสในการสร้างบุคลากรและองค์ความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการปิโตรเลียม ในหน่วยงานราชการนะครับเพื่อรองรับรูปแบบสัญญาจ้างผลิตในอนาคต สัญญาจ้างผลิตในอนาคตหมายความว่าถ้าเราจ้างผู้ที่มารับจ้างนะครับเราต้องมีการตัดสินใจเป็นตัวของตัวเอง คือจะต้องเข้าใจว่าเรารับของมาแล้วเนี่ยรับสินค้ามาแล้วเนี่ยเราจะไปขายใครที่ตลาดไหน ขายราคาเท่าไหร่ขายปริมาณเท่าไหร่ตรงนี้เนี่ย องค์ความรู้ต้องอยู่กับภาครัฐทั้งหมดนะครับจะไปบอกว่าให้ผู้รับจ้างเนี่ยเอาไปขายให้หน่อยไม่ใช่นะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเราไม่เตรียมการตั้งแต่ปัจนี้สร้างความรู้สร้างบุคลากรไว้ถึงตอนนั้นมันจะไม่ทันนะครับ ประเด็นต่อมาก็คือควรศึกษารูปแบบการร่วมลงทุนของรัฐให้ชัดเจนนะครับเพื่อให้เกิดกรอบกฎหมายแล้วก็องค์กรรับสิทธิ์ โดยพิจารณาแนวทางการบริหารความเสี่ยงตามมาตรฐานสากล ปัจจุบันมีเงื่อนไขอันหนึ่งที่เขาเรียกว่า state participation หรือว่าการร่วมลงทุนของภาครัฐนะครับมีเงื่อนไขอันนี้ปรากฏอยู่ใน G1/61 ครั้งที่แล้วนะครับแต่ปรากฏว่าผู้ รับสัญญาใหม่เนี่ยเป็น สัญชาติไทยนะครับก็เลยมีข้ออ้างว่าก็ในเมื่อเป็นสัญชาติไทยอยู่แล้วก็มีความจำเป็นที่ state จะต้องไป participate ไม่ต้องมีการทำ state participation ซึ่งเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยถ้ามันเป็นเหตุผลอย่างนี้เนี่ยผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับว่ามันอาจจะผิดกติกา WTO หรือเปล่านะช่วยเช็คนิดหนึ่งนะครับ โดยแท้จริงแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยควรจะต้องมีการเตรียมการทั้งกรอบกฎหมายและองค์กร เพราะว่าถ้าไม่มีองค์กร ก็จะเป็นข้ออ้างแหละครับว่าไม่มีองค์กรที่จะรับช่วงตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่เราสอบถามมาอยู่เป็นระยะเวลานานพอสมควรแล้วก็ยังไม่ได้รับคำตอบนะครับ